สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในแมป Grow a Garden เหมือนเดิมท่านผู้ชม ซึ่งมีหลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะว่าเจ้ามะเขือเทศเนี่ยมันโกงขนาดไหน คือผมต้องบอกเลยว่า <laughs> มันโกงมากสำหรับในอีเวนต์นี้นะ ใครที่ยังไม่ได้ปลูกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ปลูกเยอะๆเลยท่านผู้ชมประมาณแบบว่า ห้าร้อย ต้นขึ้นไปเนี่ยน่าจะคุ้มนะฮะ ซึ่งจุดที่ผมปลูกอยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะประมาณ สองร้อย ต้น หรืออาจจะไม่ถึงประมาณนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าเมล็ดมะเขือเทศของผมเนี่ยมันหมดแล้ว <laughs> เอาเป็นว่า มันจะถึงเวลาในการทำ quest แล้วตอนนี้เนี่ยตัวของผมมันเต็มแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวดู tomato อืมตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งตัวของผมเนี่ยมีแต่ tomato เอ้ย quest มาแล้ว quest มาแล้ว คือผมแนะนำนะฮะว่าให้ทำสองคนขึ้นไปทำสองคนขึ้นไปมันจะดีมาก เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ในส่วนของแต้มพร้อมกันกับเพื่อนนั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็แต้มเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือการส่งแค่มะเขือเทศนะ <laughs> หนึ่งพันยี่สิบหก อืมสองคนขึ้นไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะดีมากอะ take อีก อืมผมนี่ก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย แต้มนั่นเองท่านผู้ชมเห็นไหมคือแต้มเนี่ยขึ้นมารัวมากแล้วก็มากลับมาเก็บในส่วนของผลไม้มะเขือทงมะเขือเทศอะไรอะเดี๋ยวใช้อันนี้ Harvest Tall คือมันจะช่วยให้เราเนี่ยเก็บผลไม้ได้ดีขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมเอาต้นนี้มาก่อนแล้วก็เอาต้นกีวีมาด้วยต้นกีวีต้นกีวีนี่ก็ให้แต้มเยอะนะประมาณหกแต้มได้เลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าเอาไว้สักประมาณต้นนี้ต้นนี้คือต้นไหนเก็บมาให้หมดแล้วก็มีในส่วนของต้นนี้ด้วยอืมโลควิดแล้วก็ต้นกล้วยเก็บมาหมดเพราะว่ามันเป็นผลไม้ในส่วนของอีเวนต์ไงเอาอันนี้มาด้วยอืม green apple ต้นพริกอืมพริกหยวกแล้วก็ต้นอันนี้ไฟจั๋วเก็บมาเก็บทุกต้นนะ <laughs> เก็บทุกต้นนะฮะอันนี้ด้วยกระลงกระหล่ำอะไรเก็บมาให้หมดอืมคือกระเป๋ายังไม่เต็มก็ไปเก็บในส่วนของมะเขือเทศเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยตัวแบกของจริงผมบอกได้เลยว่าใครที่มีมะเขือเทศนี่คือแบบต้องปลูกเยอะๆนะปลูกเยอะๆแบบหลายร้อยหลายร้อยต้นเลยท่านผู้ชมมันจะช่วยท่านผู้ชมเนี่ยได้เยอะมากอืมคือตอนนี้มันเต็มแล้วถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องเอาแต้มมาใส่แล้วนั่นเองมาดูซิว่าตอนนี้มีกี่แต้มแล้ว หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า แต้มอืมเดี๋ยวใส่สักหน่อย Take all สองพันสามร้อยหกสิบหก แต้มแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมคือไวมากก่อนอื่นเดี๋ยวเก็บมะเขือเทศเอ้ยผมลืมใส่สปริงเกอร์คือผมเนี่ยจะใส่ในส่วนของ basic สปริงเกอร์ลงไปสักหน่อยอืมจะได้ช่วยทำให้ผลไม้เนี่ยออกไวขึ้นแล้วก็ไม่รู้มันช่วยหรือเปล่านะแต่ใส่เผื่อเอาไว้ท่านผู้ชมอ่ะเก็บมาเก็บมาคือตอนนี้มะเขือเทศหมดแล้วมันออกผลไม่ทันน่ะมันต้องปลูกเยอะกว่านี้อะดิ <laughs> ผมปลูกน้อยไปหน่อยประเด็นคือมันมีเท่านี้อะดิท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเอาในส่วนของผลไม้เนี่ยมาส่งสักหน่อยตอนนี้มี สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แต้มแล้วคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าส่งอยู่ประมาณสองคนท่านผู้ชม สามพันสามร้อยหกสิบแปด แต้ม ได้ Rare Reward แล้วตอนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรีบสักหน่อย รีบ อืม มี โอ้โฮ มะเขือเทศมันยังออกไม่เต็มที่เลยอะ มันช้ามาก เพราะว่าผมเนี่ยปลูกยังไม่เยอะพอท่านผู้ชม มันต้องปลูกเยอะกว่านี้ ถ้าเกิดปลูกเยอะกว่านี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า เก็บ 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 เก็บให้ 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 รัวๆ ท่านผู้ชมยังไงแต้มของเราเนี่ยก็อาจจะถึงหมื่นนะฮะ <chuckles> แต่ว่าของผมเนี่ยมันปลูกน้อยเกินไป มีแค่ร้อยกว่าต้นเอง สองร้อย เกือบ สองร้อย มั้ง อืม ประมาณนี้ คือมันเลยยังไม่พอท่านผู้ชม มันต้องแบบหลายร้อยอะ ประมาณ สองสามร้อย ต้นผมคิดว่าน่าจะมาตรฐานนะ อยู่ในระดับมาตรฐาน แต่ตอนนี้เนี่ยผมมีแค่นี้ เทคไป ได้ทั้งหมดกี่แต้ม ตอนนี้ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก แต้มแล้ว คือยังอยู่ในระดับ Rare Reward อยู่ คือต้องรอ รอให้มะเขือเทศเนี่ยมันออกผลมา ไปดูอย่างอื่นกันบ้าง มีอะไรออกมาบ้าง อืม มีต้นกล้วย โอ้โฮ มันออกผลไม่ทันน่ะสิตอนเนี้ย คือออกผลไม่ทันเลย คือถ้าเกิดว่าผมใส่ Basic Sprinkler ไป สอง อัน มันจะออกไวไหมอะ ใส่ในส่วนของ Basic Sprinkler มี Godly ไม่เอา อะ Basic ไปอีกอันแล้วกัน สาม อันไปเลย คือมี อะ Advance <chuckles> ใส่ไป คือผมไม่รู้ว่ามันจะออกไวขึ้นหรือเปล่านะ แต่พยายามทำให้มันเร็วขึ้นนั่นเองท่านผู้ชม คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีมะเขือเทศเยอะมากๆเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถทำคนเดียวได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังมีมะเขือเทศไม่มากพอเนี่ย ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ย อืม ทำกับเพื่อนนะฮะ ซึ่งมันจะได้ไวขึ้นนั่นเอง ตอนนี้แต้มของผมเนี่ย สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต้มแล้ว คือทำกับเพื่อนนะ ทำกับเพื่อน สอง คนอะไรอย่างเงี้ย มันจะเร็วขึ้นนั่นเองท่านผู้ชม ก่อนอื่นเดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ด้วย อืม เก็บไปเยอะๆ เก็บไปเยอะๆ เก็บ อืม ผลเนี่ยมันออกช้า คือผมอยากได้มันไวกว่านี้ มีน้อยหน่ายังไม่ออก อืม ต้นกีวีก็ยังไม่ออก คือตรงนี้ต้นกล้วยก็ยังไม่ออก เดี๋ยว เดี๋ยวใส่สปริงเกอร์สักหน่อย อ่า basic สปริงเกอร์ เอาใส่ไปประมาณตรงนี้แล้วกัน อืม แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปด้วย basic สปริงเกอร์ โอเค ตรงนี้ใส่ไป ใส่ไปหมดนะ <chuckles> ใส่ทุกที่ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ไงท่านผู้ชม แล้วก็เก็บตรงนี้มาด้วย อืม มะเขือเทศ ของดีมีคุณค่า เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยเราจะต้องใช้ แล้วก็มาส่ง quest ฮะ คือผมอยากได้แต้ม ผมอยากได้แต้ม คือตอนนี้ ห้าพันสามร้อยสิบสาม แต้มแล้ว อืม take all ไป ห้าพันห้าร้อยสามสิบ แต้มท่านผู้ชม คือเราเนี่ยจะต้องเก็บเยอะมากๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเก็บเต็มตัวได้ก็ดีท่านผู้ชม เพราะว่ามันจะได้หลายร้อยแต้มไง คือมะเขือเทศเนี่ยมันจะให้ลูกละ สาม แต้มท่านผู้ชม อืม อันนี้มี ห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย เทคไป ห้าพันหกร้อย แล้วฮะ คือได้เยอะมาก ได้ของรางวัลเนี่ยระดับ Legendary แล้วท่านผู้ชม เหลือเวลาประมาณ สี่ นาที สี่ นาทีนี้ นิดเดียว นิดเดียว ไม่ไกลเกินเอื้อม ผมต้องรีบ อืม อืม เก็บอันนี้มา คือเก็บมาแบบแน่นๆนะ <chuckles> คือต้องเก็บแต่มะเขือเทศอะ หลังๆอะ คือต้นน้อยหน่าเนี่ยมันออกช้าท่านผู้ชม กีวีอะ มีแล้ว มีอะไรอีกไหม อ่า เดี๋ยวใช้ในส่วนของ Harvest Talk อืม เก็บมา แล้วก็เก็บอันนี้มาด้วย ต้นกงต้นกล้วย เก็บทุกต้นนะฮะ คือคิดว่าต้นไหนเก็บได้เก็บไปให้หมด อืม เก็บไป ต้นอันนี้ด้วยเก็บไป โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กลับมาเก็บมะเขือเทศ เพราะมะเขือเทศเนี่ยมันออกลูกไวสุดแล้วนั่นเองท่านผู้ชม มันก็เลยเป็นผลไม้ที่ ต้องบอกเลยทำแต้มได้ดีที่สุดนั่นเอง แล้วก็กระหน่ำเอาแต้มไปส่งฮะ คือมาดูซิว่าจะได้กี่แต้ม ตอนนี้ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แต้มแล้ว อืม ส่งไป Take all คือ หกพันสี่ร้อย แต้มแล้วท่านผู้ชม คือไวมาก มันถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องรีบเก็บฮะ Tomato ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาหมดแล้วแต้มของเราเนี่ยจะได้ไม่เยอะพอ คือผมไม่แน่ใจว่าจะได้สักหมื่นแต้มหรือเปล่านะ อาจจะถึงหมื่นแต้ม อาจจะถึง ก่อนอื่นกล้วยเก็บไม่ได้ คือผมเพิ่งเก็บกล้วยไปอะดิ มีพายุมา อีเวนต์พายุ คืออีเวนต์พายุไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ตอนนี้ อยากให้ Tomato เนี่ยออกลูกไวๆมากกว่า คือมันออกลูกไม่ทันนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวส่งแต้มสักหน่อย ตอนนี้มีแต้มทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วท่านผู้ชม แล้วก็ส่งไป ได้ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด แต้มฮะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สอง นาที คือผมคิดว่ายังทันนะ ในการส่งแต้มผมอาจจะได้ประมาณเกือบหมื่น น่าจะเกือบเกือบหมื่นนะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเก็บมา ในตอนนี้เนี่ยผมมีทั้งหมด แปดพันสามร้อยห้าสิบสาม แต้มแล้ว อ่ะ ส่งไปอีก แปดพันห้าร้อยสิบห้า แต้มท่านผู้ชม เหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่งนาที สามสิบสี่ วินาที คือผมคิดว่าน่าจะยังทันนะ หนึ่งนาทีน่าจะถึงหมื่นนะคิดว่า น่าจะถึง น่าจะถึง อืม อืม รีบส่ง รีบส่ง เอ้ย ได้เมล็ด Tomato มาอีกแล้ว ของดี ของดีมีประโยชน์มาก เมล็ด Tomato สปริงเกอร์หมดแล้วด้วยตอนนี้ อืม เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องรีบแล้ว จะต้องรีบเอาผลไม้เนี่ยไปส่งให้ อืม รีบไหม คือเหลือเวลาหนึ่งนาที สิบสอง วิ เก้าพัน แต้ม คือผมคิดว่าน่าจะได้ถึงหมื่นนะ น่าจะได้ถึงหมื่นแต้ม ตอนนี้ เก้าพันหนึ่งร้อย เก้าพันหนึ่งร้อย แต้มแล้ว คือตอนนี้เนี่ยทำได้แค่เก็บมะเขือเทศ <chuckles> เก็บมะเขือเทศส่ง quest อย่างเดียว เพราะว่าเราเนี่ยจะได้แต้มเยอะที่สุดจากมะเขือเทศนะฮะในตอนนี้ เก้าพันหนึ่งร้อย อืม รีบส่ง คือตอนนี้เหลืออีกประมาณ สี่สิบ วิ สี่สิบ วินาทีสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะยังทันหรือเปล่านะ และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีหมื่นแต้มแล้วท่านผู้ชม คือเยอะมาก แต่เวลาของเราเนี่ยก็เหลือประมาณ สี่ วินาทีสุดท้ายแล้วด้วย คือผมต้องบอกเลยว่าเวลาหมดแล้วฮะ ได้ถึงไหนอะ Honey Suckle Cleaning Spray Summer Seed Pack Pepper Normal Seed Pack คือ Summer โอ้โห ได้กล่อง Summer ช็อก <chuckles> Night Stuff Moon Melon Honey Sprinkler Bee Egg ได้สุดที่ Bee Egg Bee Egg โอ้โห ได้มาถึงนี่เลย น่าจะถึงนี่นะฮะ คิดว่าใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูใน Sum- Summer Create ไม่เอา น่าจะเป็น Summer Seed อืม เมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ในส่วนของ Summer Seed Pack เนี่ยมา สาม อันนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมี Summer Seed Pack เนี่ย แปด อันแล้ว เอาเป็นว่า ลองดูสิ อืม เปิดดู อันแรกได้คันทัน แคนตาลูป คันทาลูปอะไร <chuckles> แคนตาลูปฮะ อันแรก อันที่สอง อืม เปิดมาอันแรกได้แคนตาลูป แคนตาลูปอีกแล้วอ่ะ แคนตาลูปเนี่ยเหมือนว่าจะอยู่ในระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม อ่า อันที่สาม อันนี้ Wild Carrot Oh my god คือดวงของฉัน <chuckles> ได้โปรดเถิด อ่า อืม Rosy Delight มาทำไมเนี่ย อันเนี้ยไม่เอา คือโอ้โห ผ่านไปนิดเดียวเอง โอ้โห มาอีกแล้ว คือน้ำเต้า ไม่ได้อยากได้ <chuckles> อยากได้ในส่วนของ Rosy Delight นะเมื่อกี้ อืม Wild Carrot คือ Wild Carrot มาทำไมอ่ะ อืม เอา Rosy Delight ได้ไหม อ่า แคนตาลูปอีกแล้ว แคนตาลูปเนี่ยมาสามแล้วนะ คือต่อมา อันนี้แพ็คสุดท้ายแล้วปะเนี่ย อ่า เอ้ย โอ้ ตกใจเป็นร่ม โอ้โห เป็นร่มนะฮะ หมดยังอ่ะ อันนี้ normal seed pack อืม normal seed pack ได้ pumpkin แล้วก็ต่อมาเป็น summer summer create เหมือนจะมี summer seed pack เหลืออยู่ไหม ไม่น่าจะเหลือแล้วนะ คิดว่าใช่ไหม เดี๋ยวดูในตัว อืม ไม่เหลือแล้วฮะ ตอนนี้ summer seed pack ไม่เหลือแล้ว คือหมด <chuckles> ได้ในส่วนของดอกไม้ร่มมาแทน คือไม่ได้อยากได้เท่าไหร่เลยนะ ดอกไม้ร่มเนี่ย โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ